สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะหลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะคะจากอิทธิพลของร่องมรสุมค่ะที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาลาวตอนบนภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำแถวแถวเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะที่ยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องทำให้ สิบสี่ถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะทั่วทุกภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้พื้นที่ที่มีฝนตกหนักสะสมก็ต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่มีโอกาสเกิดขึ้นค่ะส่วนเรื่องของคลื่นลมทางฝั่งอันดามันช่วงนี้มีกำลังแรงขึ้นนะคะช่วงนี้คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรจุดที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่า สาม เมตรค่ะเพราะฉะนั้นชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรื่องของพายุโซนร้อนลูกใหม่ที่มีชื่อว่านารีนั้นตอนนี้มุ่งไปทางญี่ปุ่นนะคะคาดว่าจะขึ้นฝั่งที่ฮอกไกโดประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะเพียงแต่ว่าใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ตรวจสอบสภาพอากาศและเที่ยวบินก่อนการเดินทางนะคะทีนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มกันที่พื้นที่ภาคเหนือนะคะมีฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะตกหนักบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสานมีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักที่เลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกหนักที่จังหวัดสระบุรีและกาญจนบุรีค่ะ ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักที่นครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรจุดที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตร ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ส่วนมากที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยะลานราธิวาสระนองพังงาและภูเก็ตทะเลฝั่งอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรจุดที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศามีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากตกในช่วงบ่ายถึงค่ำและยังเตือนพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลองรวมถึงชุมชนนอกแนวคันกั้นน้ำต้องระวังผลกระทบจากระดับน้ำทะเลหนุนสูงไปจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ
ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ